สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวสวนสนุกดิสนีย์ซีกันค่ะ ยูเอนจินะคะ แปลว่าสวนสนุกค่ะ ออกจากโรงแรมนะคะ แล้วก็มาขึ้นรถไฟที่นาริตะ station ค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่ใกล้ที่สุดนะคะ แล้วก็สะดวกสบายด้วยค่ะ บรรยากาศช่วงเช้านะคะ ก็จะหนาแน่นไปด้วยผู้คนที่เดินทางไปทำงานหรือว่าไปโรงเรียนค่ะ แต่จากที่เห็นตรงนี้นะคะ ก็คือว่าคนขึ้นรถไฟไปหมดแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องไปซื้อตั๋วที่จุดขายตั๋วอัตโนมัติก่อนค่ะ ป้ายตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาญี่ปุ่นที่เป็นคันจิค่ะ แต่ก็จะมีบางจุดนะคะ ที่จะมีภาษาอังกฤษควบคู่กันทั้งสองภาษาเลย หรือว่าบางจุดก็จะเป็นเฉพาะภาษาอังกฤษเลยค่ะ วันนี้นะคะ สถานีต้นทางของเราคือนาริตะ station ค่ะ แล้วจะไปจบลงที่ไมฮามะ station การซื้อตั๋วนะคะ ก็ต้องไปซื้อตรงเครื่องขายตั๋วอัตโนมัติตรงนี้ค่ะก็กดนะคะ จุดหมายปลายทาง แล้วก็เลือกซื้อตั๋วได้เลยค่ะ วิธีการไม่ยากนะคะ เลือกเป็นภาษาอังกฤษได้ค่ะ เราสามารถซื้อตั๋วนะคะ ไปที่สถานีปลายทางได้เลย ถึงแม้ว่าเราจะมีการต่อรถไฟก็ตามค่ะ หลังจากที่เราต่อรถไฟมาประมาณ สาม รอบแล้วนะคะ เราก็มาถึงสถานีปลายทางไมฮามะ station ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณทางเข้าเพื่อที่จะไปดิสนีย์แลนด์ค่ะ เดินต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะเห็นป้ายทางเข้าแบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็ระบุไว้ชัดเจนเลย โตเกียวดิสนีย์แลนด์ค่ะ แล้วก็ตึกต่างๆนะคะ ก็จะเป็นแนวการ์ตูนนะคะ ให้เราได้เห็นแล้วค่ะ ณ วันที่ไปนะคะ ยังเป็นช่วงเช้าอยู่ค่ะ แต่ก็มีคนนะคะ เริ่มมาแล้ว ตรงบริเวณนี้นะคะ จะเป็นทางเข้าของจุดดิสนีย์แลนด์ค่ะ แต่ณวันนี้เราจะไปดิสนีย์ซี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะได้ขึ้นรถไฟฟ้าคันเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะต่อไปยังดิสนีย์ซีค่ะ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นรถไฟฟ้าคันเล็กคันนี้ได้นะคะ เราจะต้องไปซื้อตั๋วก่อนค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเสียค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ เยนค่ะ เป็นสายรถไฟดิสนีย์รีสอร์ทไลน์ค่ะ ถ้าไปกลับก็คูณสองนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวดิสนีย์แลนด์นะคะ เราไม่ต้องขึ้นรถไฟคันนี้ค่ะ สามารถเดินเข้าไปบริเวณด้านหน้าได้เลยนะคะ ตอนนี้รถไฟมาแล้วเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ ข้างในนะคะก็จะดูตะมุตะมิค่ะ น่ารักแบบนี้นะคะ เป็นมิกกี้สีสันสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสะอาดมากด้วยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะที่รถไฟวิ่งผ่านเนี่ย ก็จะเป็นที่จอดรถสำหรับดิสนีย์แลนด์แล้วก็ดิสนีย์ซีค่ะ
東京ディズニーリゾートオフィシャルホテルへおいでの方は下車駅です。
We are now arriving at Bayside Station. Please disembark here for the Tokyo Disney Resort official hotels. Please exit to the left.
この後も素敵な時間を過ごしてね。バイバイ。
สำหรับสถานีนี้นะคะจะเป็นจุดโรงแรมค่ะ ที่เป็นตัว Disney Resort Hotel นะคะ ก็จะแวะรับคนที่สถานีนี้ด้วย หรือว่าคนที่พักที่นี่ก็จะลงตรงนี้ค่ะ ถัดมานะคะ เราจะต้องไปอีกหนึ่งสถานีค่ะ ซึ่งจะไปลงที่ Disney Sea เลย บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งตรง Disney Sea เนี่ยก็จะอยู่ติดกับทะเลญี่ปุ่นเลยนะคะ ทิวทัศน์ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวค่ะ พอลงมาจากสถานีแล้วนะคะ เพื่อนๆ ถ้ามีสัมภาระสามารถนำมาเก็บไว้ที่ล็อกเกอร์หยอดเหรียญได้ค่ะ ซึ่งจะมีจุดล็อกเกอร์บริการเอาไว้ทั้งสองข้างทางเลย มีตู้กดน้ำอัตโนมัติ แล้วก็มีห้องน้ำให้เพื่อนๆแต่งตัวสวยก่อนที่จะเข้าไปรอด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็มายืนต่อแถวตรงนี้ค่ะ มีการเว้นระยะห่างค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ พอเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ก็จะมาเจอลูกโลกแบบนี้ค่ะ ไม่เข้าใจว่าทำไมสวนสนุกทุกที่ถึงต้องมีลูกโลกแบบนี้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเดินเข้าไปบริเวณด้านในค่ะ วันนี้นะคะก็มีนักท่องเที่ยวมาค่อนข้างที่จะหนาแน่นนิดนึงค่ะ สำหรับการเที่ยวในดิสนีย์ซีนะคะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดตัวแผนที่นะคะ แล้วก็ไปเที่ยวตามจุดที่สนใจได้เลยค่ะ บรรยากาศภายในนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะก็จะมีการแต่งตัวน่ารักน่ารักค่ะ เห็นไหมคะว่าจะมีการใส่ที่คาดผมน่ารักด้วย แล้วก็จะมีการแต่งตัวคล้ายๆกับมาสคอตอะค่ะ มาด้วยเหมือนกันค่ะ ส่วนใหญ่ที่มาจากที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นคู่รัก ครอบครัว แล้วก็อาจจะมีเด็กน้อยค่ะ ส่วนใหญ่ก็พ่อแม่พาเด็กน้อยพาลูกมาเที่ยวกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มาเที่ยวคนเดียว พอเห็นบรรยากาศหวานแหววแบบนั้นนะคะ ก็แอบเหงาๆหน่อยๆด้วยค่ะ แล้วก็ในจุดที่ไปเที่ยวนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรอนานที่สุดบางเครื่องเล่นเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ แต่ว่าบางเครื่องเล่นเนี่ยก็ไม่ต้องรอเลย บางจุดนะคะก็ปิดปรับปรุง หรือว่าปิดบริการเนื่องจากสถานการณ์โควิดด้วย แต่ว่าร้านอาหารส่วนใหญ่อะค่ะ ก็จะเปิดปกติเลย จะเป็นในโซนของเครื่องเล่นซะมากกว่านะคะ ที่จะงดให้บริการในบางจุดนะคะ สำหรับทริปนี้นะคะ ก็ใช้เวลาอยู่ในสวนสนุกตั้งแต่ช่วง สิบโมงครึ่งค่ะ แล้วก็เล่นเครื่องเล่นที่สนใจ เดินดูถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ แล้วก็ทานอาหารนิดหน่อยด้วยเนี่ย สุดท้ายแล้วค่ะ ออกจากสวนสนุกอะค่ะ ประมาณ สี่โมงเย็น เนื่องจากว่าอากาศก็ค่อนข้างที่จะหนาวมากด้วยนะคะ ราคาตั๋วนะคะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย เยนค่ะ ซึ่งเป็นตั๋วแบบ fix วันแล้วก็ fix เวลาด้วยรอบ สิบโมงครึ่งค่ะ ตรงนี้จะต้องทำการเช็คราคาอีกครั้งหน้าเว็บไซต์นะคะ แล้วก็สามารถซื้อออนไลน์ได้ คิว อาร์ Code มาแสดงที่หน้างานได้เลยค่ะ อาหารที่ทานที่สวนสนุกนะคะ ก็จะเป็นน่องไก่อันนี้ค่ะ เห็นเขาว่ากันว่าถ้ามาแล้วไม่ได้ทานคือมาไม่ถึงได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ
นะคะ
ก็มาดูที่ป้ายสถานีรถไฟเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไมฮามะ Station ค่ะ สถานีปลายทางคือนาริตะ Station ก็ไปซื้อตั๋วเลย เก้าร้อยเก้าสิบ เยนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ต่อรถไฟตามแผนที่ที่เราตรวจสอบมาเลย อย่าลืมดูแผนที่ตลอดเวลาด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนสายรถไฟผิดเนี่ย อาจจะเสียเวลาแล้วก็จะงงมากเลยค่ะ โชคดีที่ครั้งนี้ทำการบ้านมาเป็นอย่างดีค่ะ เลยไม่หลง ตอนนี้ก็มาถึงที่นาริตะ Station เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าจะต้องต่อรถบัสของโรงแรมนะคะ เพื่อกลับที่พักก่อนค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ พักที่ International Garden Hotel ค่ะ จุดที่รอรถนะคะ ก็ค่อนข้างพลุกพล่านไปด้วยร้านค้าแล้วก็ผู้คนค่ะ ถ้าเกิดว่าจะแวะทานอาหารเย็นแถวนี้ก็สามารถทำได้นะคะ สำหรับตัวดิสนีย์แลนด์และดิสนีย์ซีนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดค่ะ ถ้าเพื่อนๆรอขึ้นเครื่องบินที่นาริตะแอร์พอร์ตนะคะ ก็สามารถไปเที่ยวที่จุดนี้ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ